สวัสดีครับคุณเชิดนะครับโป่งแลนคุณอุเทนลิสหารสวัสดีครับคุณพินนะครับปริญญาสวัสดีครับ รวบรวมเฟอร์ทุกสไตล์สอบถามครับอาจารย์รับเช่าปิดตาไทยย่านพิมพ์กบไหมเช่าสิครับกบเขียด ชีโบเช่าหมดครับเราเล่นพระเล่นของเก่าเล่นอะไรแล้วต้องเล่นหมดแหละคุณฮอบ้านแซ่ลีสวัสดีครับ พิมพ์กบขอสวยนะครับดูหน่อยนะครับ ไทยย่านเป็นพระที่ศิลปะไม่มีอะไรมากมายครับง่ายๆทื่อๆยกมือขึ้นปิดตา ขาขวาทับขาซ้ายทำด้วยเนื้อพรวง แข็งแกร่งแต่เปราะตกแตกง่ายเพราะฉะนั้นอันตรายถ้าพลาดพังทำร่วงทำหลุดมือแตกเลย อุ้ย ทำร่วงทำหลุดมือก็ ตกแตกต้องระวังนะ คุณรวิวัฒน์สวัสดีครับคุณสุสา คุณสุรศรีสวัสดีครับคุณหน่อยดวงดีสวัสดีครับ นะครับ พระบางอย่างนะครับอย่างเหรียญเนี่ยตกได้อะไรได้แต่ก็บุบได้บี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นพวกผงพวกโลหะบางประเภทที่ตกแล้วแตกนี่อันตรายต้องทนุถนอมนะครับ อย่าทำพลั้งเผลอ การ หยิบพระจับพระเนี่ยโบราณเขาถึงกล่าวว่าต้องทนุถนอมนะครับโอ้โหผม ผมเคยเห็นนะไม่ไม่ไม่ใช่เกิดแก่ตัวผมเองผมเคยเห็นเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง สมัยหนุ่มๆเป็นกรรมการนะครับเป็นกรรมการรับพระก็รับแต่พวกเหรียญ เหรียญเนี่ยในอดีตเขาจะใช้เชือกผูกแล้วก็ติดโบโบกระดาษเล็กๆนะครับเหมือนบาร์โค้ด มี running number ไว้ เวลาจับ เขาให้ถือโบ ที่มันติดกับเชือกหิ้วหูเนี่ยหิ้วหูเหรียญเนี่ย แล้วก็ค่อยๆประคองส่งนะครับ ทีนี้ก็มีกรรมการบางท่านแบบ มักง่ายแต่พระรุนแรง ไปลากเหรียญเขา เจ้าของพูดไงนะ เฮ้ยเหรียญนี่กูรักยิ่งกว่าลูกอีกนะโอ้โห ฟังแล้ว รู้สึกเลยว่าการจับพระนั้นต้องจับด้วยความทนุถนอมเพราะพระมีมูลค่า จมูกโด่งสามแสนจมูกบี้อาจจะสามหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นมันมีผลต่อการค้าประเด็นแรกสองมีผลแก่การสะสม เขามีอายุเป็นร้อยปี อย่าให้เขาจะต้องมาบาดเจ็บเสียหาย ในขณะที่อยู่กับเรานะครับเพราะ ผู้ที่จะได้รับต่อจากเราไปในภายภาคหน้า มันจะช้ำใจ เหมือนว่าระฆังเนี่ยพ่อซื้อไว้สามสิบล้านเป็นสมบัติลูก เก็บไว้นะลูกนะใช้ติดตัวไว้หรือเองจะไว้ในบ้านในเซฟก็แล้วแต่ อันนี้คือสมบัติที่พ่อมอบให้ ลูกไม่รู้คุณค่ารู้อย่างเดียวว่าพระแพงจับประมา หล่นไปเพี้ย สามชิ้นสี่ชิ้น จากสามสิบล้านก็กลายเป็นสามแสนนะครับเพราะว่าของสวยแชมป์กับของชำรุดมูลค่าการสะสมเปลี่ยนทันที โดยเฉพาะถ้วยโถโอชามถ้วยกระเบื้องนะครับชุดจักรีชุดหนึ่งล้านสองล้านหล่นเพลงไปนี่ขอโทษทีครับ สองแสนก็ไม่ได้เพราะนั่นชำรุดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการจับพระการ ดูพระอะไรเนี่ยแม้กระทั่งการแฝนพระ ต้องทนุถนอมให้ดีที่สุด เพราะสิ่งของเหล่านี้ ไม่สามารถจะงอกหรือเกิดใหม่ได้นะครับสูญสลายหายไป นะครับเพราะฉะนั้น พึงระมัดระวังนะครับพึงระมัดระวัง ใช้ ความละเอียดของเราใช้ความ เรียกว่า ระแวดระวังให้ดีนะครับ สำคัญมากอย่างเหรียญเนี่ยบอกได้เลยร้อยละเก้าสิบก็จะสึกเพราะอะไรเพราะมีห่วงแฝนคออดีตนั้นพระไม่แพงแบ่งกันใช้แบ่งกันชมอยากได้มึงเอาไปกูอยากได้ของมึงอยากได้ของกูก็แลกกันไป นะครับ การแฝนการใช้ก็หวังเพียงว่าคุณค่าแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกป้องคุ้มครองบุตรหลานและตัวเราเอง มันก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยเจอพระสึกเยอะ แต่มาถึงวันนี้แล้วเกิดการอนุรักษ์ สมาคมพระเครื่องจัดขึ้นมาเพื่อการอนุรักษ์นะครับแล้วก็จัดสรรปันส่วนให้เป็นไปในระบบความเป็นมาตรฐานซื้อได้ขายได้ความสวยความงามความช้ำความสึกความอะไรแยกแยะมูลค่าราคาชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นบุคคลขั้นสอง เราต้องส่งต่อถึงขั้นสามเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นบุคคลยุคสองส่งต่อยุคสามต้องทนุถนอมคนยุคสองให้สวยที่สุดดีที่สุดเพื่อส่งต่อคนยุคสาม ให้เป็นระบบระเบียบต่อไปในอนาคตนี่คือสมบัติชาตินะครับสมบัติของชาติสมบัติของประเทศไทย ไม่มีประเทศใดๆที่จะมีพระเกจิคณาจารย์ที่สร้างวัตถุมงคลแล้วมีมูลค่าเพิ่มได้อย่างประเทศไทยแล้วประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งเป็น number one นะครับ of the world นะครับไม่มีโลกไหนสู้ได้นะครับไม่มีประเทศไหนสู้ได้นะครับจีนเขาไปเรื่องกระเบื้องนะครับฝรั่งเศสเขาไปโบราณวัตถุนะครับแต่ไทยเรา วัตถุมงคลล้วนๆนะครับบอกได้เลยว่า พึงรักษาไว้นะครับใครจะไปรู้ว่าวันข้างหน้ามันกู้ชาติได้นะครับถ้าต่างชาติทุกคนลุมเล่นแบบเดียวกับ ต่างชาติเล่นถ้วยกระเบื้องของจีนจีนขายถ้วยกระเบื้องอย่างเดียวก็ดูแลประเทศชาตินำหน้าไปถึงไหนละนะครับจานใบหนึ่งเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ ชามปลาลูกประมูลกันร้อยล้านแปดสิบล้าน มันเป็นระดับโลกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลไทยก็เชื่อว่าวันข้างหน้า เพราะตอนนี้ ฝรั่งเอ่ยจีนเอ่ยเวียดนามสิงคโปร์มาเลฮ่องกงพวกนี้เข้ามาเล่นพระเยอะ อนาคตต่อไปเราก็ นี่คือสมบัติของชาตินี่คือสมบัติของไทยที่ลูกหลานเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของโดยชอบธรรมและสะสมเชิดชูไม่อายเขาหรอกครับไม่อายเขาบอกได้เลยคุณถือชาม ตาปลามาลูกหนึ่งสองล้าน ผมถือว่าระฆังมาองค์หนึ่งห้าล้าน มึงถือหินอะไรของมึงมาไม่รู้อะ ที่มึงประมูลกันเป็นร้อยร้อยพันพันล้านมาโชว์ฮะ นี่กู ไทยแลนด์กูมีอย่างนี้นะครับ เทวรูปเอ่ยอะไรเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่น้อยหน้าเขาเลยครับ งานของเราบางชิ้นก็เป็นระดับโลกนะครับ ซื้อขายประมูลกันที่ชิคาโก้นั้นมูลค่าเป็นร้อยล้านมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อายใคร พึงรักษาสะสมนะครับทรัพย์สินที่อยู่ใกล้ตัวอย่าไปมองว่าอ๋อเยอะแยะ สมัยเด็กเกิน ไม่ครับวันข้างหน้า มันบ่งบอกนะครับของเราไม่ใช่ของ ขี้เป็ดขี้ไก่นะครับ พระอายุหลักพันเราก็มีเป็นพันปีเราก็มีนะครับหลายร้อยปีเราก็มีนะครับมีมูลค่าทางประวัติศาสตร์มีมูลค่าในด้านวัตถุโบราณและมีมูลค่าในด้านของการสะสม ง่า ไม่เป็นรองเขาละครับ นะครับ รักษาให้ดีนะครับรักษาให้ดีเราเกิดมาทั้งชาตินะครับเกิดมาแล้วมีโอกาสที่ดีดีกว่าหลายๆประเทศที่เราได้มองเห็นนะครับ มีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทางความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่าทำลายเขาอย่าทำลายนะครับ วันเวลาผ่านมานะครับ บรรพบุรุษ ทำลายล้างมาหลายอย่างเหมือนกันเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการแต่วันนี้เราได้เรียนรู้เราได้ศึกษาเราได้สะสมนั่นแหละ มันจะทำให้เรา เป็นคนที่ทรงคุณค่าในวันข้างหน้าเมื่อเขากล่าวขวัญถึงนะครับ เหมือนอย่างผมเล่นพระเนี่ยหลายๆคนก็เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ที่ผมต้องกล่าวขวัญถึงเขาตลอดเวลา นะ เฮอยู่เก่งเหรียญนะ เอ่อพี่ต้อยเก่งผงพี่ยับเก่งปิดตานะ พี่นู่นพี่นี่เก่งเครื่องรางพวกเนี้ยถ้าเราได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ได้สืบสานเป็นตำนานเล่าขานกันฟังแล้วก็วิชาความรู้เนี่ยมันกินไม่หมดนะครับซึมเข้าไปในสมองแล้วเนี่ยมันมันแผ่ไพศาลไปทั่วร่างกายทำให้เราเนี่ย ไม่มีวันรู้จบนะครับสามารถที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สินเป็นมูลค่าอะไรต่างๆได้หมดเพราะความรู้ความสามารถของเราที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมาหรือครูพักรักจำนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นมันเข้ามาในชีวิตทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปได้หลายๆอย่างนะครับ คุณอภิชัยนะครับสวัสดีครับคุณนรินทร์นามสมุทรสวัสดีนะครับ คุณจักรวาลน้อยสวัสดีครับนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ